ของท่านผู้ใหญ่ที่เคารพรักนะครับ อกหักเพียงครั้ง ยัง เสียดาย คนที่เคยรักกัน มาหลอกมาหลอนซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน แอบมาหักมา มา หัน มาบันแล้วก็โกง อกหักแค่นี้ยังพอทน รัก ยังไม่ตายลง มีปากไม่ขอ ยังเรียกร้องก็เพื่อรักจริง หัวใจยังไม่ ทาง ยังยินดีหายใจ กลา แต่ ยัง มาเสียความรู้สึก คิดถึง ถูกหลอกมันเสียงเชิงชายแต่ต้องมาสลัด ออกจากใจ กายสุดแสนจะเสียดายเหตุการณ์ที่มันผ่านมา อยากเจอชาตินี้ไปไกล หัวใจ เอาไว้ พบกันชาติหน้า ถ้าเจอชาตินี้ ไม่ลืมคนนี้ ก็มา หากพบกันตนหน้า ขอแค่ตา มองตา เดียวไป ขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติกับดร.ฤทธิ์ ฤาชาวันนี้วันเกิดนะครับ ขอมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ยังมาเสียความรู้สึก คิดถึง ถูกหลอกมันเสียงเชิงชายแต่ต้องมาสลัด ตัดออกจากใจ กายสุดแสนจะเสียดายเหตุการณ์ที่มันผ่านมา อยากเจอชาตินี้ ไปไกล หัวใจ เอาไว้ พบกันชาติหน้า ถ้าเจอชาตินี้ให้หลีกหนี สุขก็ฟ้า หากพบกันก็น่า ขอแค่ มองผ่านไป
ขอบคุณอาหนุ่ยกับไฟโบราณนะครับ เรียนต่อ
ก็วันนี้เป็นวัน happy birthday นะครับ ของ เพื่อน รักซึ่ง เหลือไม่กี่คนนะรุ่นผมฮะ แต่ว่า น้องๆพี่ๆก็ยังให้ความรักกับครอบครัวฤทธิ์ลือชา ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาที่ อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มางานวันนี้ โต๊ะไหนที่ไม่ได้ไปสวัสดีไม่ได้ไปทักทายต้องขออภัย เพราะว่าทุกโต๊ะ ก็เป็นเพื่อนรักกันทั้งสิ้น ผู้ใหญ่ที่มางานวันนี้นอกจากพี่ประเดช พี่ ไพวงศ์ และก็หลายๆท่าน พร้อมทั้งเพื่อนรักของทุกคนก็คือ ผู้พันตึงนะครับ เป็นเพื่อนกันมานานเนและ เป็นผู้ใหญ่อีกท่านที่น่ารักมากๆคือท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมมวยแห่งประเทศไทย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ร้องเพลงยังร้องเพลงยัง
ร้องแล้ว
ร้องแล้ว อ่ะ เพลงนี้ผมร้องแล้วฤทธิ์ฤชา จะเป่าเค้กเลยนะครับ ครับครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณพี่วัชระกนิกานะครับ ท่านพี่วัชระกนิกาครับข
ออกมาก่อน Birthday to you. ใช่ โย อ้าว
อวยพร
ให้พี่พระเดชนะครับ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
Happy Birthday อีกรอบหนึ่งค่ะ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ช่วงนี้จะให้พี่ประเดชนะครับ ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่อวยพรหน่อยครับ ช่วยส่งไมค์ให้หน่อยครับ
ขอให้ฤทธิ์ฤชาพี่ เพื่อนน้องแล้วก็พ่อแม่ของคนหลายๆคนนะฮะ ก็เป็นผู้ร้ายใน ภาพยนตร์นะแต่เป็นพระเอกในชีวิตจริงนะครับ นะฮะแล้วก็พวกเราโชคดีนะฮะโชคดีที่เรามีรู้จักฤทธิ์ฤชาเพราะ เขาเป็นคนที่ให้อย่างเดียวนะครับให้อย่างเดียว ไม่ว่าคุณจะมีงานเลี้ยงที่ไหนบอกฤทธิ์ฤชาฤชาไปถึงหมดนะฮะไกลแค่ไหนเขาก็ไปเป็นคนมีเพื่อนฝูงและ เป็นคนที่มีความอบอุ่นมาก เพราะในวาระนี้ขอให้ ผมเป็นตัวแทนของทุกท่านในที่นี้ ก็ขอให้คุณฤทธิ์ฤชาแข็งแรงและ มีอายุยั่งยืนนะครับขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you. ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่